เมื่อเราทำการดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้ว และแตกไฟล์เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็ให้ทำการเข้าไปที่โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า trend และ non trend แบบนี้นะครับ เราก็จะเห็นโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า เอ็ม คิว แอล โฟร์ นะครับพอเราเห็นโฟลเดอร์แบบนี้แล้วนะครับ ให้ทำการคลิก หนึ่ง ครั้งแล้วก็คลิกขวาเพื่อทำการเลือก Copy นะครับทำการเลือก Copy ในที่นี้ตอนนี้ผมใช้ Windows สิบเอ็ด ละ ปุ่ม Copy มันอยู่ตรงนี้นะครับ หรือว่ากดปุ่ม Ctrl C ก็ได้นะ พอ Copy เสร็จแล้วเราจะไปติดตั้งในเซิร์ฟเวอร์นะครับ หรือว่าเอาไปติดตั้งใน เอ็ม ที โฟร์ ที่เราจะทำการใช้เพื่อ run bot ในการเทรดนะครับ ในที่นี้ผมลองเลือกอที่โบรกเกอร์ที่ผมจะทำการใช้นะครับ วิธีการต่อไปนี้นะครับ เมื่อกี้เรา Copy ไปแล้วใช่ไหม หลังจากนั้นให้เราไปที่ไฟล์นะครับ ไปที่โปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ นะ แล้วก็ไปที่ไฟล์ แล้วก็ไปที่ Open Data Folder ตรงนี้นะครับ ลองดูที่เมนูทางซ้ายมือนะฮะ คลิกเข้าไปปุ๊บ มันก็จะเปิดโฟลเดอร์ของไฟล์ต่างๆ ที่เป็น ที่อยู่ใน เอ็ม ที โฟร์ ของเรานะครับ ผมขยายจอให้ดูแบบนี้ แล้วคุณเลื่อนเมาส์ไปที่พื้นที่ว่างๆนะครับ คือตรงนี้มันจะมีโฟลเดอร์อยู่อันหนึ่งชื่อว่า เอ็ม คิว แอล โฟร์ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมซูมให้ก่อนนะ นี่เห็นไหมเห็นไหม มันจะมีโฟลเดอร์หนึ่งชื่อว่า เอ็ม คิว แอล โฟร์ ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเอาโฟลเดอร์เมื่อกี้มาวางทับนะครับ ให้คลิกที่พื้นที่ว่างๆตรงนี้ แล้วก็คลิกขวาหนึ่งครั้ง นะครับ แล้วก็ทำการเลือกที่ปุ่ม place นะครับ Windows สิบเอ็ด Windows สิบเอ็ด เนี่ยปุ่ม place มันอยู่ตรงนี้ นะครับอ่าหรือว่าคุณจะใช้ปุ่ม Ctrl V เพื่อวางก็ได้นะครับ พอวางเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีหน้าต่างใหม่โผล่มา มันจะถามว่าเอ้ย มีไฟล์เดิมอยู่แล้วหรือเปล่า ของผมเนี่ยพอดีในเครื่องเนี่ยมี ea ตัวนี้อยู่แล้ว ผมก็จะเลือกวางทับโดยการเลือกปุ่ม replace the file in the destination นะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่เคยมีไฟล์นี้อยู่ก็มันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้น อ่าเรียบร้อย แค่นี้ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้จะรู้ได้อย่างไรนะครับว่า ea ของเราเนี่ยมันมาอยู่ในโปรแกรมเราแล้วนะครับ ปิดโฟลเดอร์นี้ไปก่อนนะ แล้วเราไป ไปที่โปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ อันเนี้ยนะครับ คุณเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีหน้าต่างที่ชื่อว่า Navigator ตรงนี้ใช่ไหมครับ ให้ลองลองเลือกมาครับ มาที่มันจะมีโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ มันชื่อว่า export advisor ตรงนี้นะครับ เราดับเบิลคลิกเพื่อให้มันแสดง list ออกมาก่อน จากนั้น คลิกขวาที่คำว่า export advisor ตรงเนี้ย นะครับ ปั๊บอ่าแล้วเราก็กดปุ่ม refresh นะครับ กดปุ่ม refresh เพื่อให้มันเมื่อกี้เอาไฟล์มาวางละ แต่มันอาจจะยังไม่ปรากฏบนโปรแกรมใช่ไหมเราก็ลอง refresh มันก่อนรอบหนึ่งนะครับว่ามันมาไหม แล้วทีเนี้ยให้เพื่อนๆมองหานะครับโฟลเดอร์ที่เขียนว่า trader ตั้มนะฮะชื่อผมเองนะฮะชื่อผมเอง คลิกเข้ามาปุ๊บมันจะมีนะครับเห็นไหมมันจะมีบอทอยู่ สอง ตัวมาแล้วนะครับคือ non trend และ trend แบบนี้แสดงว่ามาแล้วนะครับ ก็ยินดีด้วยครับแสดงว่าตอนนี้เราติดตั้งโปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ